สวัสดีครับนักเรียน วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องการอ่านชื่อสารประกอบประเภท Aldehydes โดยหลักการก็ยังเหมือนกับตัวอื่นๆ คือเราจะต้องหาองค์ประกอบของโซ่กิ่ง โซ่หลัก และคำลงท้าย โดยหลักการหาสายโซ่หลักของสารประกอบประเภท Aldehydes เราจะหาจากสายโซ่ที่มีจำนวนคาร์บอนที่ยาวที่สุด แต่มีเงื่อนไขว่าตำแหน่งที่หนึ่งของคาร์บอนจะต้องเริ่มที่หมู่คาร์บอกซิลดีไฮด์ หรือถ้าเราเขียนเป็นโครงสร้างก็จะเป็น C double bond O H โดยคาร์บอนตัวนี้จะเป็นตำแหน่งที่หนึ่งเสมอ การอ่านชื่อของสายโซ่หลักเราจะอ่านแบบแอลเคนโดยการตัด E ออก และให้คำลงท้ายลงท้ายด้วย A L หรือออกเสียงว่า แนล หลังจากนั้นเราก็จะมาระบุกิ่งของสายโซ่หลัก ลองมาดูตัวแรกกันนะครับ ตัวแรกเป็นตัวพื้นฐานที่ง่ายที่สุดของ Aldehydes เอช ซี เอช โอ ถ้าเราเปลี่ยนตัวนี้เป็นสูตรโครงสร้างจะได้ว่า C double bond O H อีกฝั่งก็เป็น H ซึ่งตัวนี้มีเพียงหนึ่งคาร์บอน ก็จะอ่านแบบแอลเคนก็คือมีเทน แต่เรา ตัด E ออกแล้วเปลี่ยนเป็น M E T H A N เติม A L อ่านว่า เมทาแนล คำลงท้ายคือ A L นะครับ ในขณะที่รูปที่สองมีจำนวนสองคาร์บอน ถ้าเราเปลี่ยนเป็นโครงสร้างจะเป็น C double bond O H และอีกฝั่งก็คือหมู่ ซี เอช สาม ตัวนี้มีหนึ่ง สองคาร์บอน ก็จะอ่านว่า เอทาแนล ก็คือเหมือน อีเทนที่ตัด E ออกแล้วเติม A L ในขณะที่ข้อที่สามก็จะมีจำนวนคาร์บอนถึงสามคาร์บอนคือ หนึ่ง สอง สาม หรือถ้าเราเปลี่ยนเป็นสูตรโครงสร้างก็จะเป็น C double bond O H C H สอง และ C H สาม เมื่อมีสามคาร์บอนก็จะอ่านว่าโพรพา แนล ตัด E ออกจากคำว่าโพรเพน รูปที่สี่ครับ เราจะเริ่มคาร์บอนตำแหน่งแรกที่หมู่คาร์บอกซิลไฮด์ก็คือ C double bond O ก็จะเป็น หนึ่ง สอง สาม ไม่ว่าจะขึ้นข้างบนหรือไปต่อก็จะได้กิ่งเมทิลอยู่ในตำแหน่งที่ สาม เช่นเดิม กิ่งนี้คือกิ่งเมทิล เราก็ต้องระบุตำแหน่งของกิ่งและอ่านชื่อกิ่งก่อน ก็จะได้ว่า สาม ขีด เมทิล มีคาร์บอนสายโซ่หลักทั้งหมด สี่ คาร์บอนก็จะเป็นบิวเทนที่ตัด E ออกแล้วเติม al ก็จะอ่านว่าบิวทาเนล ข้อนี้จึงอ่านว่า สาม เมทิลบิวทาเนล ข้อสุดท้ายจะให้เวลาคิดสัก หนึ่ง นาทีนะครับ อ่ะมาเริ่มนับจำนวนคาร์บอนกันก่อน หลักการข้อแรกเราจะต้องให้คาร์บอนตำแหน่งที่หนึ่งอยู่ที่หมู่คาร์บอกซิลดีไฮด์คือ C double bond O จากนั้นไล่หาคาร์บอนที่ยาวที่สุดก็จะเป็นตำแหน่งที่ สอง สาม สี่ ห้า หก จะพบว่ามีกิ่งทั้งหมด สอง กิ่งติดอยู่บนคาร์บอนสายโซ่หลักคือกิ่งเมทิลตำแหน่งที่สองและกิ่งเมทิลตำแหน่งที่สี่ ดังนั้น ข้อนี้จึงอ่านได้เป็น สอง สี่ ขีด เมื่อเมทิลซ้ำกันก็ต้องเติมคำว่าได เมทิล มีคาร์บอนทั้งหมด หก คาร์บอนก็อ่านว่าเฮก ซา เนล ก็จะกลายเป็น สอง สี่ ไดเมทิลเฮกซาเนล
วันนี้ก็จบไปแล้วสำหรับการอ่านชื่อสารประกอบประเภท Aldehydes หากมีคอมเมนต์เพิ่มเติมคำแนะนำหรือความคิดเห็นใดๆ ก็สามารถโพสต์ได้ใต้วิดีโอนี้นะครับ
แล้วพบกันใหม่ครั้งหน้า สวัสดีครับ